สบายดีท่านผู้ชมพบกับสองบาร์ติันนีภาพเมืองไก่แจ้ซ้ายยังนี่งซายพันยังนี่เซ็งพื้นเมืองมาตัวนี้ไก่สวยงามท่านผู้ชมเหี่ยงคายเนาะโตอาไรเลยเนี่ยเซนป่าตัวนี้น้อยหนึ่งเลยเนี่ยจับได้ย่อ <laughs> oh, cái hiệu tiếp <laughs> đi mãi gai xuống nga mama à à, vào, <laughs> không tô này, nó này. <laughs> đi ngoài này bộ anh này thì bộ đẹp liền đi tạm dùng đi. lại tô cái này, tô... ừ. này là tô này tô đang phát đăng ký này nè nhìn bừng tôi nhìn hình ngảm này tô là lạ phần tôi đã làm bài thật đi เดี่ยวมันดีขนาดเป็นคือหูแตมเยนาะเือาิกแตมาหนเว้ยอืไก่ซอยง่าบนี้ก็แมนบิกเต๋โอ้ตีไก่ไก่ตัวต็ ไข่เลยน่ะไก่ป่าด้วนี่โอ้นี่ไก่ป่าเบิดไก่ป่าไก่ต่อซุ่มนี้ยังนี่ไก่ตีว่าซุ่มนี้เนนี้เบิดแล้วป่ะมูวิกันตอนนก็ ตัวน oh, ี้อกูว่าขักเลยตัวนี้เท่าแล้วเนาะเบื่องว่าเดือยมันเดือยมันคือใหญ่เลยยเห่าเลยโฟกัดนี่สวยงาะ có mẹ phụ có tụi mẹ nhung cần sang điện nó tụi nó mà mò sình nè mà điện nó mò sình chuẩn điện mò mò nọ nằm mò điện mò điện cày lai tôi, tôi, tôi nhìn cái cây to <laughs> ผมแมนตีไก่ต่อนี่ยนะพี่เพื่อนคลายไก่ต่อเนาะท่านผู้ชมอยู่บ้านนาทม์เมืองไซต์นีนครหลวงจันทร์เนาะที่แถวดงโดกนี่แหละสามารถผู้ใด้สิสอกับติดต่อมาได้ทางผสม tích tòa ra một tình còn cái cho nên mới tính cho hay có môn tam, tam lắng